บ้านเฮาก็ระวังมีดนะลูกระวังเหยียบมีดนะน่ะ
มาตาม ตามมาตามมา ตามมา
โอ้ย
ก็จะเอาห้องนี้เหรอ
นี่แหละห้องครูตัว
เอาเรื่องคนนั้นไหนบ้าง
สวยงามไหม
สวยอ่ะ
สวยงามไหม
เดี๋ยวสาย มีกระเบื้อง
มีห้องน้ำด้วย
เฮ้ย
ใช่
แต่ทำไมมันเป็นแบบนี้อยู่
นี่ ยังไม่เสร็จไงนี่ห้องอาบน้ำ
เมื่อวานหนูก็เห็นว่าถ้าเขาต้อง ห้องหนูห้องพี่นกห้องแม่ห้องป๊าป๊าห้องหนูตู่
อืม
แล้วก็ห้องพี่คิมห้องหนู
อืม มีหมดละ
แต่นี่
ลูกหรือหลาน
หลาน
หลาน
หลานหกคนคน
ป่านนี้เนาะ
หกเจ็ดคนคน
ต้องให้ร้านไปยังไปแล้ว
เอาออกเอาออกไม่ออกได้ไหม
ต้องมีด โอ้ยตะปู
โอ้
ยันเหยียบกระเด้กระเด้มาว่างไว้นี่ก่อน หาตะปูมาปูก่อน
นี่ห้ องน้ำน้องยิ้มเนี่ย
ในห้อง
ยังไง
ได้เนี่ย
ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จอันนี้ห้องอาบน้ำ นี่ห้องอาบน้ำน้องยิ้มจะเอาห้องไหน
อยากแผ่นเดียวแผ่นสองมันนะ
ห้องนี้เหรอ
เดี๋ยวพักก่อน
แล้วบ้านหลังนั้นเป็นบ้านอะไร
ไหนบ้านหลังไหน เอาก็บ้านย่างไงก็บ้านน้องยิ้มเหมือนเดิมว่าบ้านหลังนี้เหรอ
ใช่บ้านหลังที่แม่
ก็เป็นบ้าน น้องยิ้มเหมือนเดิม มีหลายหลัง บ้านน้องยิ้มมีหลายหลังด้วย มามา
ระวังระวังระวังแตก
โอ้ย
แตกแล้วปะ บ่
ไปเดินไป
ระวังระวังเด้อระวังเด้อสาวเฮา
เดินไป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 
นั่นมันเข้าผู้ใดน้อยเด้นะ ว่าได้เข้าผู้ใดอยากเล่นน้ำเขาอะนะเข้าน่ะ
ไปเดินไป
เข้านี่อยากเล่นน้ำเขา
เดินไป
แม่มันเป็นอะไรอย่างนี้
อืม
หัวหอยหรือเปล่า
อืมหอย ห้องพี่ปั้นนั่นน่ะ
เฮ้ย อะไรอ่ะทำไม
ดอกไม้
เฮ้ยดอกไม้อะไรสวยอ่ะ
สวยไหม
สวย หนูว่าจะเอาดอกนี้ดีกว่าดอกนี้มันสวยมันบานแล้ว
อืม